สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาพบพ้อกับผมครูตั๊ก โหวดเสียงทองนะครับ อีกเทื่อหนึ่งมื้อนี้ กับช่วงบ่ายๆ บ่ายๆ เงยเงยจักหน่อย บ่ายๆ ครับ กับบรรยากาศฝนกำลังสิมา ลมลวงๆ <laughs> มื้อนี้มารีวิวพิณนะครับ ให้ฟังเป็นพิณโปร่งนะครับ เป็นพิณโปร่ง แต่ว่าพิณตัวนี้บ่ได้ขายครับ สิเอาไปถวายหลวงพ่อ <laughs> เอาไปถวายหลวงพ่อ หลวงพ่อเพิ่นอยากได้นะครับ หลวงพ่ออยู่วัดนี่แหละ พระครูอยู่วัดอยู่บ้านเพิ่นอยากได้ ผมก็เลยว่า เอ้า เดี๋ยวผมพอมีเวลาผมสิเฮ็ดไปถวายหลวงพ่อนะครับ ก็เลยแล้วแล้ว ส่วนถวายเพิ่นแล้ว เพิ่นสิเอาไปให้โรงเรียนหรือให้เด็กน้อยผู้ใดเป็นฝึก ไปเป็นวิทยาทานให้สืบสานวัฒนธรรมก็แล้วแต่เพิ่นครับ เป็นพิณโปร่งไม้บักมี่นะครับ ขนาดเนี่ยเป็นขนาดหน้า 9 ขนาดหน้า 9 นะครับ ขนาดหน้า 9 ระยะหย่องอยู่ ตัวนี้เท่าใดวะ 57 57 เฮ็ดไปก็ลืมไปครับ <laughs> คือเฮ็ดพิณมาแต่มันแล้วแต่ไม้ครับ คันไม้มันได้ช่วงใดเฮาก็ คันตัวไม้อะมันได้ส่ำใดเฮาก็เฮ็ดส่ำนั้นนะครับ ถ้าไม้มันพอมีผมก็เอามาเฮ็ด ตัวนี้ก็ ส่วนลวดลายหยังก็เป็นของทางโหวดเสียงทองทั้งเบิดแหละครับ พวกหัวพญานาค ตัวนี้หัวพญานาคไม้โมก เป็นไม้โมก งามคือกันนะครับ ไม้โมก แกะง่าย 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 ลายสวยนี่ไม้โมก หนาจัก ตัวนี้น่าจะอยู่ 2 นิ้วครึ่งประมาณนี้ครับ ข้างไม้หลังนี่เป็นไม้ยูง ไม้ยูงนะครับ ไม้ยูงใส่ หลังไคอยู่เด้ อันนี้ก็เลยเฮ็ดขาให้เพิ่นพร้อม นี่ ขาตั้งไม้ครับ นี่ ขาตั้ง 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 พิณเป็นไม้ ขาตั้งก็ต้องเป็นไม้พร้อม ใส่ขาตั้งไอ้เหล็ก ขาตั้งกีตาร์บ่เข้ากันนะครับ อยากให้งามมันต้องเป็นไม้นำกัน มันสิเข้ากันเนาะ เอาฟังเสียงเบิ่งครับ เสียงบ่ถือว่าขี้ร้ายเลยครับ เพราะว่าเนื้อไม้น่ะได้ ไม้มันได้นะครับ แต่ว่าไม้ก็จะอาจจะบ่ค่อยเนียนปานใด ตัวนี้บ่แม่นสีย้อยเด้อครับนี่ อันนี้เป็นไม้สีนี่อีหลี สงสัยมันสิถืก มันสิถืกจั่งใดเนาะ ผมก็บ่ฮู้ ถืกกัน เป็นแมงเป็นหยังนี่แหละ แต่ตัวนี้เป็นตา อันนี้เป็นตาอยู่ แต่อันนี้บ่ได้เป็นตาเด้ อาจจะมีแมง มันเป็นไม้เนาะ มันก็มีความบกพร่องของมันเป็นบางจุด คือธรรมชาติของไม้นะครับ หน้าพิณเนี่ย ความหนา หลายคนถามผมดูๆ ว่าหนาหลายปานใด ผมก็เว้าดูๆ ครับ หน้าพิณสูตรผมเด้ บ่แม่นสูตรผู้อื่นเด้อ แต่สูตรทางหนองพอกเนี่ย คือ ประมาณ 3 มิลถึง 5 มิล อย่าให้เกิน 5 มิล ถ้าให้เกิน 5 มิลไปแล้วหนาครับ หนาแล้วบ่ดัง อย่าให้เกิน 3 ถึง 5 ได้ 3 ลงมา 2 ครึ่ง 3 แฮ่งดีแฮง แฮ่งบางนี่แฮ่งดีครับ แฮ่งโปร่งดี แฮ่งโยงดี แต่ปัญหาคือถ้ามันบางหลายมันก็ต้องดามหน้า มันอ่อนเนาะ คันมันบางมันก็อ่อน ก็ต้องใช้วิธีการดามหน้า เพราะถ้าดามหน้าเสียงก็อับครับ เสียงมันสิบ่โยงโยง คือกีตาร์ นั่นแหละครับ คือกันกับกีตาร์ คือกันกับกีตาร์โปร่ง เฮาดีดกีตาร์โปร่งเนี่ย มันสิบ่ได้โยงคือพิณเด้ มันสิออกนุ่มๆ แล้วก็สั้นๆ เสียงมันก็สิสั้นครับ แต่ว่าถ้าเป็นพิณโปร่งเฮาเนี่ย ถ้าเฮ็ดหน้ามันได้อีหลีเนี่ย ไปดีดเทียบกันใส่กับกีตาร์เลยครับ ดีดสายเป่าๆ ใส่กันนี่ สู้พิณบ่ได้ดอก เสถียรท้ายเสียงของมันเนี่ย พิณยาวกว่าครับ อันนั้นล่ะเอิ้นว่าความกังวานเนาะ น้อยกว่าก็ตามซ่าง หน้าน้อยกว่าก็ยังกังวานกว่า ตัวนี้เดี๋ยวฟังเสียงเบิ่งครับ ดีดผิดดีดถูกไป <laughs> ดีอยู่ครับ บ่ขี้ร้ายเลยล่ะ เสียงดังดีดี ย้านแต่หลวงพ่อเพิ่นลักเล่นนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เล่นดอก <laughs> เพิ่นสิเอาไปตั้งว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าผมฮู้อยู่ เพิ่นสิเอาไปแล้วเพิ่นอยากได้ไปให้เด็กน้อยไปทานต่อ ให้เด็กน้อยได้ฝึกได้เล่น สืบสานวัฒนธรรมกันไปนะครับ งามอยู่ นี่เคาะเบิ่งเลยครับ นะครับ นี่ ปอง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  บ่ตึบตึบเด้ มันสิปักปอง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 เลย มันสิบ่ดังตึบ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 เข้าไป มันสิปอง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 ออก นั่นแหละคือเสียงที่มันสิโยงโยงดี ตัวนี้เป็นบาไม้ บาไม้ดู่ครับ บาไม้ดู่ เห็นไม้แดงๆ นี่ บาไม้ดู่ บาไม้ดู่ก็ได้ครับ ไม้ดู่ไม้ยูงได้เบิดแหละเนาะ มันก็สิได้เสียงพิณโปร่งนี่ ผมว่าใช้บาไม้เนื้อแข็งประเภทเนี่ยซ่อยได้หลาย ซ่อยให้เสียงมันกังวานขึ้นหลายครับ แต่ถ้าเฮาไปเฮ็ดเป็น ใช้เป็นพิณไฟฟ้าเนี่ย ถ้าผู้ใดอยากได้เสียงคมๆ ก็บาไม้ดู่ บาไม้ยูงก็แม่นอยู่ครับ แต่ถ้าอยากให้เสียงมันสมูท มันหวานเข้าไปอีกก็ ถ้าเป็นบาไม้เมเปิลเนาะ ก็ดีครับ ก็นุ่ม นุ่มลง เสียงพิณก็หวานขึ้น แล้วแต่ผู้มัก มาพร้อมขา นี่ ขาก็ต้องเป็นขาไม้เด้ จั่งสิเข้ากัน <laughs> เอา สั้นๆ ครับ คลิปนี้ก็สิไปถวายหลวงพ่อให้เฮ็ดเฮาก็แล้วนะครับ แล้วก็เลยเอาลองเบิ่งก่อน สะดอกดีได้อีหลี บ่แม่นเอาไปตั้งซื่อๆ นะครับ อ้าว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ